ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อิ๋วจะมาแนะนำงานนะคะ งานที่ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ งานแรกนะ เอางานโรงงานก่อน งานยกผลไม้ขึ้นรถนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเงินเดือนแบบเหมาจ่ายนะคะ ยกลังผลไม้ 20 ถึง 30 กิโล ขึ้นรถลงรถแล้วก็ติดรถไปตลาด ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดวันอาทิตย์นะคะ วันพุธอาจจะมีได้หยุดบ้าง แล้วแต่นายจ้างนะคะ อันนี้ก็ยังรับสมัครอยู่นะคะ รับผู้ชายนะคะ เอาคนที่ร่างกายแข็งแรงตัวใหญ่ งาน เดี๋ยวนะ เอางานโรงงานก่อน งานโรงงานที่สองจะเป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับ ชื่อโรงงานจี้ถง ทำเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์โลหะ อันนี้จะต้องสามารถคุมเครื่องกลึง CNC ได้นะคะ มีคนไทยห้าคนนะคะ แล้วก็ไม่หักค่าที่พักแล้วก็ค่าอาหารนะคะ นายจ้างมีอาหารเที่ยงให้นะคะ อันนี้รับหนึ่งคนนะคะ แล้วก็มีฟาร์ม เอ้ย ไม่ใช่ฟาร์ม ฟาร์มเกษตร เก็บหมากในสวน งานไร่นะคะ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์นับเป็นโอ เข้างานตี 5 ถึงเที่ยง แล้วก็บ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็น พักบ้านนายจ้าง มีอาหารให้สามมื้อ ไม่เก็บค่าที่พักนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไรอะ งานสวมแท็ก 1 ปี 11 เดือนนะคะ แล้วก็นายจ้างเขาจะดูพฤติกรรมเราว่าโอเคหรือเปล่านะคะ ต้องขับรถได้ ไม่อ้วน ไม่เตี้ย ไม่ตาบอดสีนะคะ แล้วก็โรงงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โลหะ อันนี้เอาคนที่พูดภาษาจีนได้ ต้องเป็นคนที่เคยไปไต้หวัน อันนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับงานหล่อทรายนะคะ จะหักอาหารที่พัก 2,500 ต่อเดือน พักในโรงงาน รับเพศชายอายุ 25 ไม่เกิน 38 ปี อันนี้เขตจางฮั่ว ชื่องานจางเก๋อนะคะ จางเก๋อนะ แล้วก็โรงงาน อันนี้เป็นสินค้ารถยนต์ จักรยานยนต์ อันนี้จะต้องคุมเครื่องกลึงได้นะคะ จะต้องพูดจีนได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีคนไทยไม่เยอะ อันนี้โอทีเยอะหน่อย เขาเขียนมา 70 ถึง 90 ชั่วโมง แต่ว่าต้องพูดจีนได้นะ ก็คือต้องเคยไปไต้หวัน ก็ต้องเอาคนที่เคยไปไต้หวันเกิน 1 ปี คือเขาต้องการคนพูดจีนได้ อันนี้รับหนึ่งคนนะคะ แล้วก็โรงงานพลาสติกนะคะ โรงงานพลาสติก อันนี้รับคนเชื่อมได้ รับอายุ 25 ถึง 35 ส่วนสูง 170 ขึ้นไป ถนัดขวา สายตาปกตินะคะ ไม่สูบบุหรี่ ไม่กินเหล้านะคะ เข้างาน 7 โมงครึ่งถึง 8 โมง ต้องทำความสะอาดโรงงานด้วยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ในโรงงานก็คือจะมีความร้อนนะคะ เป็นโรงงานพลาสติก ส่วนก่อสร้างของเราตอนนี้จะมีเขตไทเป รับกรรมกรนะคะ 15 อัตรา ก่อสร้างตึกอาคารนะคะ อันนี้รับอายุ 45 ลง แล้วก็มีก่อสร้าง เดี๋ยวดูให้อีก มีก่อสร้าง อะไรอีก มีงานเชื่อมด้วยนะคะ มีงานเชื่อม มีก่อสร้างนายจ้างต้าลู่ แล้วก็ก่อสร้างทางด่วน ก่อสร้างตึกอาคาร อันนี้รับอยู่แล้วนะคะ ก่อสร้างเราจะมีเยอะนะคะ รับอยู่แล้ว คนไหนที่สนใจติดต่อมาทางไลน์ทาง Facebook ได้เลยนะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะชี้แจงให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง และเดี๋ยวให้แอดไลน์เข้ามานะคะ เดี๋ยวจะแปะไลน์ไว้ให้ แล้วก็เบอร์โทรใส่ในคลิปวิดีโอนี้ ให้แอดไลน์เข้ามานะคะ เพราะว่าถ้าคุยบางทีอาจไม่สะดวก เพราะว่าวันหนึ่งคุยเยอะ แล้วก็เสียงไม่มีเสียงหาย ขอใช้วิธีตอบกลับทางไลน์นะคะ เดี๋ยวให้คนที่สนใจแอดไลน์มา บริษัทพี่อิ๋วนะคะ มีสองสาขา มีที่กรุงเทพและอุดรนะคะ อุดรเราอยู่ติดกับกรมแรงงานอุดร ห่างจากกรมแรงงานอุดร 20 เมตร อยู่ทางเดียวกันนะคะ อยู่ตรงสี่แยกบ้านเลื่อม ไฟแดงนะคะ เปิดรับทั้งชายและหญิงนะคะ ผู้หญิงยังไม่มีงานก็ให้มาสมัครไว้เฉพาะที่อยู่อุดรนะคะ ก็ต้องเข้ามาฟังรายละเอียด ก็คือถ้าถามเรื่องงาน งานมีตลอดเข้ามาได้เลยนะคะ